สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนครับ มื้อนี้ผมอนันต์ออนทัวร์พามาเบิ่งกับงัวมาเลี้ยงกับงัวพี่น้องครับนี่ ครับต่อจากนี้ไปเห็นแล้วอยากได้ครับเบอร์โทรศัพท์เจ้าของงัวผมขึ้นไปให้นะครับเนาะ ครับมื้อนี้ ฟาร์มใหม่เปิดตัวใหม่ด้วยครับเด้อมื้อนี้เปิดตัวบนช่อง YouTube อนันต์ออนทัวร์ครับ ครั้งแรกครับ ราคาต่อจากนี้ไปสิเป็นยังไงครับ พิกัดเพิ่นอยู่หม่องใด ซื้อฟาร์มซื้อบ้านใดนะครับเนาะ ราคาสิเป็นนะครับไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนคือเก่านะครับเนาะ ครับแนะนำตัวให้เพิ่นฮู้นะครับมื้อเนี่ย
ครับสวัสดีอีกที่ครับผมห้อยตั้มครับห้อยตั้มร้อยเอ็ดครับหรือว่าตั้มแสนหลักฟาร์มครับผม
แสนหลักฟาร์ม
ครับ
ครับพิกัดครับ
พิกัดอยู่บ้านโคกสูงตำบลดงล้านอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
คันพี่น้องเห็นเรามักอยากได้มาบ้านนี้
ครับผม
ครับช่องทางการติดต่อเด้ครับเฮามีจังใดแน่ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ครับ 0804210773 ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook ครับเป็นเฉลิมวุฒิเผ่าแสนเมืองครับ
พี่น้องสามารถ เขามาเยี่ยมชม ทางเพจทาง Facebook เขาได้เนาะ
ได้ครับ
ติดตามผลงานด้วยครับเด้อ
ครับทางไลน์ทางเฟซได้เลยครับ
ครับ
สนใจครับ
สนใจตัวใดกะบ่แน่ใจก็ทักได้ครับมื้อนี้เปิดตัวไหมนะครับเนาะ
ครับผม
การรับประกันเท่าใดครับ
ก็รับประกันสากลตำหนิขาโทกขาถอนดูกสุดหนาแดนหางดอกหมดลูกเย็บหมดลูกโพกะ15มือครับพี่ท้องกะ15มือเงื่อนครับ
15มื้อเนาะ
ครับมีใบรับประกันซื้อขายให้น้ำครับ
ครับบ้าน ทุกตนทุกตัวต่อได้บ่ครับ
ต่อรองได้สุดตัวครับพี่มีรถส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
โอ้ครับดีดีหม่องส่งฟรีนี่เด้อพี่น้องเว้ย เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้ อีกหนึ่งทางเลือก พี่น้องบ้านเฮาเนาะ อีกหนึ่งทางเลือกเกษตรกรบ้านเฮาครับ พี่น้องครับต่อจากนี้ไปก็รอๆติดตามผลงานเพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่าเพิ่นจะหางัวมาให้เฮา ดีงามส่ำใดนะครับเนาะนี่ครับ เฮาไล่จากตัวใดก่อนครับมื้อนี้
เอาเป็น คมใหญ่เลยก็ได้ครับ
เอาแม่ลูกก่อนเนาะ
แม่ลูกก่อนเลยครับ
ครับเบิ่งกันเบอร์หนึ่งครับ โอ้ใหญ่สูง <laughs> หัวโล้น
ครับ
แม่ลูกลูกแม่บ่ครับนี่
แม่ลูกลูกแม่ครับ
เอาครับแม่ลูกลูกแม่ด้วยครับเบอร์หนึ่งครับพี่น้องครับนี่ แม่ลูกลูกแม่ลูกได้จักเดือนแล้วเนาะครับนี่
ลูกได้10 กว่ามือครับพี่
ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกวิโก้2 ล้านครับ
โอ้ ลูกสาวของวีโก้2 ล้านครับ
ครับผม
10 กว่ามือโอ้10 กว่ามือได้ขนาดนี้ติ
ได้ขนาดนี้
แหมครับนี่10 มือได้พี่น้องนี่ เบิ่งโค่นหางเบิ่งโค่นขาด้วยครับนี่10 มือได้ครับนี่ ลูกตัวใดเพิ่นครับ
ลูกแรกครับพี่ว่าลูกแรกครับ
เป็นงวดลูกแรก เอาเบิ่งออกนะพี่น้องเนาะ
ว่าลูกแรกแม่สูง155ครับพี่
ความสูงแม่เพิ่น155เครื่องดำครับ นี่ลูกมากินนมพอดีพอดีเลยพี่น้องนี่ โอ้ครับลูกแม่ไม่เนี่ยให้ลูกคักเติบเลยครับ เบิ่งคอเบิ่งขาเบิ่งแข้งนะครับเด้อนี่ สักจึกคือกันครับนี่น้ำไต้น้ำล่างบือลึง นมนี่บ่มีติงเด้อเนาะ
บ่มีติงครับพี่
นมปลายแหลมดีดี
ครับหูสั่นเป็นบามัน
หลังแดงจึงคือครับแม่นี่ย่ออาดลาด เขานี่โล้นแต่งบ่ครับ
โล้นเขาแตงครับเขาแตง
หัวแต่งไว้เนาะ
ครับผม
ครับแม่ลูกลูกวีโก้ครับได้มือได้10 กว่ามือนี่เนาะ
ครับพี่
เป็นงัวแม่ลูกลูกแรกครับพี่น้อง ขันพี่น้องอยากได้เด้อครับเด้อ อยากได้สายพันธุ์วีโก้ครับราคาเปิดไปแล้วไหนครับเนี่ย
คมนี่เปิดไว้95,000 บาทครับผม
95,000
ครับผมต่อรองได้ครับส่งฟรีอีสาน
ครับ95,000นี่บ่อนเอาครับให้พี่น้องต่อซะก่อน ต่อเดี๋ยวเราส่งให้เลยครับนี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือทักมาครับส่งให้ครับ
ครับ
โอ้ยลูกวีโก้ไหม
นอกตั้งแล้วหน่อยเลยพี่
หลังนี่
หลังแตกแล้วครับ
โอ้10 มือได้พี่น้องนี่
ครับ
ปาดลูกไหม คักอยู่ได้ครับนี่เบิ่งบรรทายครับพุ่น อันนี้ซัวเพิ่นใหญ่มากนี่แดงคักเด้เนาะ
แดงครับโตเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเงาขึ้นแม่เพิ่นครับ
มี ครับ เอาครับมาพอของดีของงามนะครับพี่น้องครับหา งัว งามๆสายเลือดดีๆครับนี่ มาพอแล้วครับมาพอแล้ว พี่น้องครับเห็นเรามักอยากได้เด้อครับเด้อเบอร์ขึ้นมาให้ครับต่อรองเอานะครับเนาะ นี่คือเบอร์หนึ่งครับ ลูก10 กว่ามือพี่น้องเหลือใจนะ แข้งขาลูกสาวเพิ่นไหมครับพุ่น เล็บลูกเล็บแม่เพิ่นก็โอ้สักจึกเลยนะ ประเภทเล็บมาที่ขานี่เนาะขาวิโก้ก็งามครับนี่ โอ้หลังแตกพี่น้องเอาครับ มักทักมาได้พี่น้องเด้อเบอร์หนึ่งเด้อครับนี่ ประเภทสวยงามครับแม่นี่ ส่งเขาประกวดเลยครับแม่นี่ได้ไปนี่ เห็นอยู่นี่ไม่มีตำหนิจักหม่องครับสีครับแม่นี่เด่นๆเลยเด้อครับเด้อสี เจ๊ปากจับๆเลยครับ <laughs> ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
แดง ลูก520ครับพี่ลูกบดแดงครับ HK 520ครับแดงบ่มีดังครับ
ว่ามันลูกหุ่นสุดท้ายเพิ่นแล้วทีนี้
น่าจะแมนครับเพราะว่ามันจะเข้า2 ปีครับ
เนาะ ป้าดพี่น้องจะไปง่ามมันเสียแดงไหมเม็ดสีเก็บมาโอ้เหลือใจเลยครับ
แต่สิ บ่ดังบ่สอดเลยครับ
เบอร์2พี่น้องครับลูก520
ครับผสมแล้วนะพี่ ผสมกับไว้แซ่215ของโรเบิร์ตครับผสมโรเบิร์ตไว้ใบหลอดครับ อันนี้เป็นใบผสม
นี่ด้วยครับใบผสมครับนี่ครับ YZ 215 เจ้าโรเบิร์ต ว่าซุ่มไวเสียดนี่ให้ลูกคักอยู่เด้ครับซุ่มไวเสียดนี่พี่น้อง นี่ครับพระสมวันที่11เดือน3ปี66ว่าแต่ได้รอบก็กวนนี่เนาะ
ครับรอบหนึ่งรอบพันพอดีครับ
รอบพอดีตัวนี้
แต่ว่าก็นิ่งดีนะพี่บ่มีอาการเลยครับ
โอ
น่าจะตีเลยได้ครับงวดตัวนี้ผมมั่นใจ
้ บ่มีดินบ่มีฟึด
บ่ครับ
ครับพี่น้องครับ เพิ่นผสมโรเบิร์ตไว้ โอ้ขันผู้มักสีแดงนี่จังได้ก็เอา เบิ่งครับบันท้ายยกเพอเวอร์ขึ้น หน้าเชิดขึ้นนะครับเด้อนอกกำลังพอดี อายุเพิ่นจักปีแล้วนะครับตัวนี้
ก็ได้ประมาณ20 21 เดือนครับพี่
21 เดือน เครื่องเข้าโอ้ดำปื้อๆครับ
หางเงาลำ
โค่นหางนี่โอ้สวยเลยครับ
หอดเล็บหน่อย
ตะกี้สมัยตะกี้ก็แม่นเพิ่นนี่ล่ะ
<laughs> ประมาณ20นี่แหละครับตะกี้
520กับ 4Y0 ก็6นี่แหละครับแข่งกันมาครับเนี่ย
ครับ ครับของโชคเลรามิดฟาร์ม
พ่อพันธุ์ดังในตำนานนี่ครับบือลึงครับพี่น้องเบิ่ง
น้ำไต้น้ำรางก็ดีครับพี่
ถือแสงแดดเหลี่ยมหยาบหยาบภาษีไหมเบิ่งบือลึงเบิ่งเล็บเด้อครับบัดนี้เบิ่งเล็บนมนี่บ่มีติ่งเลยเนาะ
บ่มีครับ
ซองเบิ่งนมบ่มีติ่งเลยครับบือลึงงาม
ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
โอ้งามครับ เม็ดสีนี่เก็บละเอียดคักเนาะ
ให้ลายยางน้อยดูไหม
ช่วยเพิ่นเบิ่งโอ้นิ่งคักแท้
มันหูมันเชื่องไหมพี่
นิ่งกันบ่อยากย่างนะ
บ่อย่างยางไปลูกยางน้อยลูกไป
นี่เอาครับพี่น้องโอ้
ไป ยางงามครับไปลูกยางลูกไป
เยื่องย่างกายมานวมนาบนวมนาบดีแท้วะ
ครับผม
บ่ควรพลาดครับผู้ใดสิหาไปเป็นแม่พันธุ์เด้อครับเด้อ ปลูกไว้หน้าบ้านปลูกไว้ตารางเฮียนนี่คนย่างมาเบิ่งเซี่ยวๆพุ่นแล้วครับนี่ <laughs> มันแดงงามครับพุ่น
สีแดงบัวดัง
บ่มีหม่องใด สีขาวเลยครับนี่ สวยเลยครับนี่ ราคาดีครับ
เปิดไว้65,000ครับพี่นั่น
65,000
ครับผม ต่อรองได้อีกส่งฟรีอีสานครับผม
นี่พี่น้อง 65,000พี่น้องสามารถต่อรองได้ครับ ต่อเรานั่งถ่ายอยู่เฮียนเลยครับเด้อ งามๆสิครับแต่งคันหาคันสีไปทารถ
<laughs>
คันหวานครับผ้าหวานครับหมากผู้ แต่งทลับขนพลดด้วยครับด้วยนี่งามไม่ลีครับตัวนี้ แดงนี่ โดนๆแหละครับพ่อโดนๆค่อยพ่องวดแดงงามทีหนึ่งครับพูดเอาบันไทย นี่ครับธรรมชาติของเพิ่นครับเนี่ย
หางกระยามงาม
ยางธรรมชาติได้ครับนี่ผลงามบ่พี่น้อง อู้เบิ่งได้เบิดมือครับเบิ่งได้โดนๆด้วยครับแม่นี่ <laughs> ของงามๆสิครับนี่ อ่ะขันผู้ บ่มี ทุนบ่มีฮ้อนถึงกับเบิ่ง งามๆบ่เนาะ
ครับผม
เห็นงามๆสิมันก็มีความสุขแล้วครับ อู้ยแดงไหมมาแดงงามพักแท้สีไหม ลืมสูงเท่าไหร่กูเหรอ
145บวกอยู่ครับพี่
ความสูงอยู่145บวก
ครับประกันไว้145ยังต่ำครับ
มีรุ่นเนาะ
น่าจะติดครับพี่
มีรุ่นเด้
<laughs> เพราะว่าเครื่องเพียรไม่เคยถูกหมดแล้วครับครับผม
มันบ่มีอาการนี่
บ่มีอาการครับ
นี่ครับเครื่องก็เริ่มหดเข่าแล้วแม่นี่แม่
ครับ
นี่บันทายแม่ สวยงามอีหลีครับ วาดเอากับบ่งามปานนี้ <laughs> งามก็วาดพี่น้อง เมื่อแม่นี่งามก็วาดเอา พูดอะครับการยืน
เชื่อง
เอาพี่น้องครับเบิ่งคักแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับไพ่เบิ่งตัวไหมครับ ครับพี่น้องครับเบอร์3ครับประเภทหนาตึบได้พี่น้องบัดเนี่ย อันซุมนี้เบียบ่บุ้มครับ <laughs> เบิ่งครับ กระบาลใหญ่ปากใหญ่กินหญ้าเก่งโพนเลยครับทองสร้างอ้างดีที่ซุมนี้เนาะ นี่ครับผู้ใดมักส่งพุ่มๆนะครับเด้อสีแดงพอดี บ้านท้ายนี่ปลาลูกเคเอ็มตัวนี้ไหม
ลูกเคฟครับ
ที่
ลูกเคฟ31ครับผม
<laughs>
เนี่ยพี่ใบหลอดเกิดแล้วมีนะครับพี่
มีใบ
มีใบพี่หลอดเกิดมีครับ
โอ้มาทวงถือกันเนี่ย
ครับลูก31ครับ
ทวงถือข้างนอกพี่น้องนี่เนี่ยครับลูกเคเอฟ31โอ้กะซ้ำพ่อบันทายเพิ่นหนาคักดอก
ครับผมขาใหญ่ดีครับ น้ำล้างน้ำยังงาม
เอามือเกิดแล้วเนาะตุลาเนาะ แม่นบ่ครับเนี่ยกำหนดคลอด13ตุลาถ้าเพิ่นเกิดตรงมือนี่เนาะ
ครับผม ครับเกิด16 เดือน17 เดือนครับ ครับ
นี่ครับเนี่ย ตุลา64คือผู้ใดได้ไปก็เตรียม
รอบผสมได้ครับอีกบ่โดน
มักพอได้ครับลูก
ยัง
KF เด้อครับเด้อ KF31 อย่าเอา KF ใส่อีกเด้อครับเด้อเด้อ สูงหลายไหมครับเบิ่งไปเนี่ย
130 บวกครับ
สูงนี่อยู่130บวก
ครับ
หนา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 ครับ เบิ่งแผ่นหลัง
แต่นอกตั้งงาม
แผ่นหลังเปเลียดครับหนอกตั้งโจโก้หน้าผากกว้างปากไงครับมูนี่กินยาดีให้ลูกงามด้วยครับมูเนี่ย คุณครับเนาะ
คุณครับพี่จับเลยครับบายได้สุหมอ้ง
โอ คุณครับ เบิ่ง ราคาเปิดไปหลายมันได้ครับเนี่ย
แม่สาวนี่ผมเปิดไว้47,000 บาทครับ
มาเบิ่งโค่นหางบัดนี้ โค่นหางใหญ่ด้วยครับเด้อเครื่องดำล่ำ สภาพคอสภาพเล็บครับก็ซักจึกเด้อครับพุ่นน่ะ ยืนด้วยไปเล็บด้วยต้นนี่การยืนน่ะ
ครับผม
เอาไปเล็บยืนเลยต้นนี่เนาะ
เล็บซักดีครับ
พุ่นน่ะข้อเพิ่นยน นอกตั้งโจโก้ ไม่หนาคักหนาเนี่ยได้อพี่น้องแผ่นหลังนะ หลังยังเป็นร่องอยู่ พี่น้องราคานี่ทักมาครับนี่
ครับเปิดไว้
หนาครับ
47,000 บาทครับตัวนี้พี่น้อง
47,000 บาท
ครับผมลูกสาวไปจดเอฟได้เลยครับตีเบอร์ได้เลย
ครับ ครับเบอร์ซีเนี่ยครับพุ่นน่ะลูกเรียนอยู่พุ่นน่ะ
จะยังไรมากก็ได้หรอครับพี่
เบอร์ซี
เอาเบิ้งแม่ก่อนก็ได้
โอ้ลูกพ่อใดครับเพื่อนหนาครับแก
ลูกโรเบิร์ตครับผม
ลูกโรเบิร์ตวายแซดตัวหันเนาะ
เอ้ยลูกแลมโบ้ครับลงตัว
เอ๊ะ ลูกเลี้ยงโบบ่
ลูกแลมโบ้ครับผม
โอ้เจ้าเลี้ยงโบนี่ให้ลูกเขาทาเด้
ครับ
เห็นหลายเที่ยเด้อครับในจกเลี้ยงโบนี่ครับนี่ มาเบิ่งแม่เพิ่นก่อนเนาะ
ครับพี่
แม่เพิ่นนี่เป็นงัวหัวหลุนแต่งเนาะแต่งไว้สีแดงงามครับติดเครื่องเต็ม
ครับ เป็นว่าเลือดสูงแล้วครับพี่
ติดเครื่องเต็มความสูงน่าจะ145
140ครับ
ประมาณนี้เนาะ
อยู่ประมาณ143 เส้นครับพี่
43 143ถือว่ามาตรฐานบามัน
ครับผม
หนังหลายด้วยครับแม่นี่หนังหลาย ลูกแรกเพิ่นบ่ครับตัวนั้นนะ
เป็นว่าลูกแรกครับพี่
เป็นงัวลูกแรกเครื่องดำเต็มเลยครับแม่นี่ นมนี่มีติ่งบ่ครับ
บ่มีครับผม
โอ้พวกนี้ลำโตยาวด้วยครับเด้อ
เงาหนาดีครับ
แดงสวยครับเบิ่งโคนหางไม่โคนหางสวย ครับแม่นี่โคนหางสวยไฟหางนี่ฮอดเกือบฮอดดินด้วยนี่พี่น้อง อ้าวแม่นี่นี่ไฟหางโคนหางนะครับเด้อ ผู้น่ะลูกเพิ่นแล่นเล่น เอาดอลงมาบ้างครับบาทเนี่ย แม่ลูกลูกแรกครับ เป็นลูกสาวของเจ้าแรมโบ้เอา เบิ่งใบก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเพิ่นเกิดมือวันที่ เดือน12ปี65เนาะ เดือนพ่อเดือน4บ่ครับ
ครับเดือนที่1เดือน4พอดีครับบุญนี่
4 เดือนพอดี
ครับ
นี่พี่น้อง4 เดือนพอดีเอามาบนเนาะบนนี้เนาะลูกสาวเนาะ
3เดือนกว่าๆเขา 4เดือน
โอ้หนังหนาดีครับลูกอะ น้ำเบิ่งกันเลยครับ นี่ ต่างข้อนี่หนาทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับนี่ เอาครับมาเบิ่งทางนี้ครับนี่ นี่ ไม่ลูกยางเง่าครับ
ตอนไหน
ลูกเง่าอาดลาด นี่พี่น้อง
มันพ่อหมูมันหลายตัวเรียนหนี
มือนี่ง่วน้อยหลายครับปุ่นนะ
ไปแล้ว
พูนครับ นี่ครับพ่อหมู <laughs> เนี่ยครับลูกลำโบได้ครับเนี่ยได้จักเดือนแล้วก็ครับเนี่ย
3 เดือนกว่าครับพี่
นี่พี่น้องไม่23 เดือนกว่า แม่เพิ่นสูงหลายปานใด
143ครับ
แม่สูง143นี่ครับลูกสาวเลี้ยมโบด้วยครับเด้อนี่อู้หนาครับลำโตหนาเนาะ ลำโตหนาดีด้วยครับนี่ แม่นี่ แข้งขาเล็บดีเนาะ
ครับเล็บตั้งสวยครับ
ราคาดีครับ
โคมนี่ผมเปิดไว้ 89,000 บาทครับพี่
89,000
ครับ
เอาครับนี่ แม่เพิ่นหัวหลุนงามๆลำโตยาวๆครับ
ครับ ประกันตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่
ทุกตำหนิรับประกันหมด
ครับผม
สวยด้วยครับเด้อลูกนะแม่ก็งามครับ80,000 80,000เท่าไหร่ครับ
89,000ครับพี่นั่น
89,000
ครับ
เอาเพิ่นนี่สิมาอย่างสิ้นเขา
<laughs>
<laughs> นำ ตัวนี้ลูกพ่อใดน้อยเดี๋ยวพ่อกัน
ลูก
ลูกวิโก้ติ
ครับ
โอ้ยนำเลยวะ อ่ะครับเห็น พ่อเห็นคักแล้วเนาะ มันบ่อยู่น้ำแม่ดอกครับงัวน้อยนี่
นั่นพ่อหมูมันดื้อไหมครับพี่มันหลายตัว มันหน่อยหลายตัวมันเลยดื้อ
นี่แหละครับงัวดื้อสิหมายถึงว่าสุขภาพเพิ่นดี
ครับหาวด้องด้องแล้วครับพี่
เนาะ เนี่ยหาวน้องนี่สุขภาพ เพิ่นดี ครับภาพเบิ่งโตต่อไปเลยครับ ครับพี่น้องครับบ้านเนี่ย มาเบิ่งเบอร์หาเด้อครับเด้อนี่เพิ่นนี่เขาไปแย่งซีนเขาว่าหั่น คุณคักคุณแน่ไปหยอกคนวันนี้แม่ <laughs> งัวน้อยหยอกคนครับตัวนี้ ไม่ นี่หนาบันทายโอ้โห มาเบิ่งเล็บด้วยครับนี่
สักจึกพี่
คอสวยขนาดเลยครับตัวนี้ คอดำสำเร็จเนาะ
ครับผมคอดำ
กันดำสำไหมคอไหม
คอดำครับ
เพิ่นอายุได้จักเดือนแล้วครับนี่
3 เดือนครับพี่
3 เดือน
3 เดือนกว่าซ้ำกันกับลูกไอ้แลมโบ้เมื่อกี้แหละครับ
ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ลูกวิโก้2 ล้านครับพี่
โอ้พี่น้องมาพอแล้ววิโก้2 ล้านเขาเบิ่งไหมนะครับ
แม่กระทับวิโก้2 ล้านอีกแล้วครับแม่ก็ผสมแล้วครับใส่พอเดิมเลย
นี่บ่
ครับ
โอ้อันนี้ผสมไว้เอาแยกพี่ให้เบิ่งผมเบิ่งทีละใบนะครับ อันนี้ลูกเนาะนะอันนี้ลูกเด้อครับเด้อนี่ลูกเพิ่นเกิดมือวันที่31ตุลาคมแม่นบ่
ครับ
31ตุลาคม
เกิด นี่แหละครับตุลาครับแม่นครับ
แม่นบ่ครับ ไล่พฤศจิกาเลย
ครับ
ได้จักเดือนครับพี่น้องบัดนี้ไล่มาเลย
4 3 เดือนกว่า4 เดือน
แม่เพิ่นเป็นลูกแรกบ่ครับเนี่ย
เป็นงวดลูกแรกครับ
เอ้ยเพิ่นนี่แม่ <laughs> ยังจับ ยังคนเบิ่งแฮงมักน้องนี่
มัก ครับมักเกามักหยอก
ไอ้คนเบิ่งตอนแฮงแต่มักน้องตัวนี้พูดอ่ะโอ้
เชื่องโพดครับ
โอ้ยเบิ่งคอเลยเบิ่ง พูดแม่เอ้ยมันงามจังเลยพูดอ่ะพูดอ่ะเบิดขึ้นไปหยัง เฮ็ดให้คนเบิ่ง
เฮ็ดใส่
เฮ็ดใส่คนตัวนี้
มักย่องดิพี่
โอ้มักย่องแท้ว่าเพิ่นนี่แม่
ครับ
เป็นลูกแรกเพิ่นเนาะ
ว่าลูกแรกครับพี่นั่น
สวยครับวีโก้2 ล้านพี่น้อง บัดนี้แม่เพิ่นก็ทับวีโก้เอาเบิ่งทับใบทับครับใบทับ
ใบผสมอยู่นี่ครับ อันนี้ทับอยู่ฟาร์มอยู่ขอกเขาเองเลยได้ครับ
นี่เด้อ ทับอยู่นี่เลยเนาะ
ครับผมครับ
มือเอามา เฮ้ยล่ะ20เนาะ
20 กุมภาพันธ์
20 กุมภา
ครับ
ท่านได้พ่อเดือนไปล่ะ
เดือนกว่าอะไรนี่ครับพี่นั่น
เดือนกว่าแล้วติ
ครับ
นิ่งดีบ่ครับ
นิ่งดีครับ
อ้าวบ่แม่นสิติดอยู่บ่พี่น้องบัดนี้
จะเข้า2 รอบแล้วครับ
ซื้อ2รุ่น3
ครับผม ว่าเชื่องดีนะครับ
ขั้นแม่นลูกในท้องติดตัวที่2เนาะ
แม่นครับพี่เป็นตัวที่2คันติดเป็นตัวที่2ครับ
นมงามตัวนี่บ่มีติ่งเลยตัวนี้เนาะ นมสวยนมงามครับ คอแม่ก็ดำเล็บก็ดี
แม่หนาแม่อ้วนดีครับแม่บ่เก่า
ติดเครื่องครับแม่นี่ติดเครื่อง ดำเอาพี่น้องมีรุ่นเด้ครับนี่ เพิ่นบ่มีอาการอีหยังเล่นบ่
บ่มีครับผมนิ่งดีครับ
โอ้ติดแท้ครับนิ่งขนาดนี้ขนาดนี้ แม่ลูกแม่ลูกแรกครับลูกวิโก้ในท้องทับวิโก้ได้เดือนหนึงครับพี่น้อง มีสิทธิ์ โอ้ผมมักแตะลูกตัวนี้ล่ะ มันเป็นยังไงให้คนเล่นกันแต่ <laughs> บรรทายบ่ธรรมดาเด้ครับนี่พูดหรอ
ครับ ขาใหญ่ดีอยู่ครับพี่
ขางามครับวีโก้นี่ขางาม เห็นหลายตัวละคอแบบนี้มันเลยขาวีโก้ ราคาครับเปิดให้พี่น้องร้านมันได้ครับนี่
โคมนี่เปิดไว้ 75,000 บาทครับพี่นั่น
75,000
ครับซื้อ2รุ่น3ครับ
ครับพี่น้อง 75,000 บาทครับ มีรุ่นเด้อพี่น้องนี่ โอ้จังใดก็ให้เป็นตัวแม่เด้อต่อๆกันเบิ่งเนาะ
ครับ
แม่ต่อๆกันจัก 3-4 ตัวเบิ่ง แม่เพิ่นติดเครื่องเต็มเลยครับเพิ่นขอบตาขอบหูหน้าขาครับดำปื้อๆแม่เพิ่นโอ้ยลูกนี่ครับ เบิ่งบ่จืด <laughs> พูดได้อยากดึงว่าไปหยอกเล่นนะครับเด้อนี่เบิ่ง
โอ้โพดครับเชื่องครับ
หูครับคุณเนี่ย
ให้คนตะก้นเก่าให้
นี่คันมันคุ้นจังซี่ก็อยากได้เด้
แม่ก็เชื่องนี่ครับพี่นั่นแม่ก็หู
แม่ก็คุ้นดีติ
แม่นครับหูจับใบได้หมดครับ
เถียที่ตะวันแต่งเขาไว้เนาะ
ครับ
แต่งยังทันครับ
แต่กระทันครับทันครับมันยังบอนออกยาวทันครับยังทันนี่ยังเฮ็ดได้อยู่ครับสบาย
ทันอยู่บ่ โอ้ <laughs> แล้วเบิ่งเรื่องเฮ็ดให้คนหยอก สวยสวยสวยครับลูกวีโก้ อ่ะนี่ทองกับวีโก้อีก นี่ ราคาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ต่อมาครับต่อมา แข้งขาดีขนาดเลยครับนี่ พูดอะ สวยครับไปเบิ่งโคมต่อไปครับพี่น้อง
คมนี่จัดโปรโมชั่นให้พี่น้องครับพี่นั่น
ครับเบอร์6 เบอร์6เป็นโคมแม่ลูกลูกแม่
ครับ
ลูกตัวไหนเพิ่นครับนี่
ลูก KF31 ลูกแรกครับพี่
ลูกแรกครับของ KF31 มีใบป่ะครับ
นี่ครับใบหลอดมีครบ
นี่นะครับเด้อลูกแรก KF31 เกิดเมื่อวันที่ เดือนกุมภาพันธ์เนาะ
ครับผมได้10 กว่ามือกันครับ
อ้าวลูกน้อยๆอยู่ตัวนี้
จะเข้า20 มือ17 18
KF31 โอ้มาเบิ่งส่งมันเด้อครับนี่10 กว่ามือหนึ่งเด้นี่เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งบันท้ายครับนี่มาเด้ครับนี่บันท้ายมาเด้ครับนี่ หลังแตกแล้วครับ แม่เพิ่นนี่สูงหลายมั้ยครับเนี่ย
143ครับผม
143แม่เพิ่นเป็นเครื่องอมๆนี่เนาะ
เครื่องแม่เครื่องอมแต่ลูกเครื่องดำครับ
โอ้แม่เครื่องอมลูกเครื่องดำบือลึงแม่เพิ่นก็ดีอยู่เด้เนาะ
ลูกเครื่องดำสนิทครับ ลูกโบด ดีครับน้ำล้างน้ำไตดีครับพี่
พูดอะ หน้าขาแม่เพิ่นดำนี่ครับนี่แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
143 เส้นครับพี่นั่น
สูงอยู่143
ประกัน143ยางต่ำครับ
โอ้นมสวยครับแม่นี่นมดีหัวสีชมพูองตรงเลยครับนมอ่ะ เอา31ครับ31สวยเด้ครับนี่
ครับกำลังแตกครับลูก
10 กว่ามือครับ คัน10 กว่ามือได้ขนาดนี้ก็ผมว่ามันคักอยู่ได้นี่เนาะนี่เพิ่นอะบรรทายมาได้ครับเพิ่นอะ
ครับผม กินนมโชว์ได้ลูก
บรรทายมาแล้วครับเครื่องดำปื้อๆคุ้มกินนมแม่
กินนม
แม่นี่จัดโปรมั้ครับ
จัดโปรโมชั่นครับพี่นั่นแม่นี่ครับให้พี่น้องเขาเอาไปเลี้ยงครับ
เอาครับพี่น้อง คลิปแรก ของฟาร์มเฮาเนาะ
ครับแสนหลักฟาร์มร้อยเอ็ดครับ
แสนรักฟาร์มละเอียดครับพี่น้อง
ครับห้อยตั้มครับ
อย่าลืมนะครับจำซื้อไว้ด้วยครับเด้อแสนรักฟาร์มละเอียดส่วนที่อยู่เนี่ยแจ้งไว้ข้างต้นแล้ว
ครับผม
คลิปแรกจัดโปรเลย แม่นี่ให้พี่น้องหลายมันเลยครับ
เปิดไว้ 45,000 บาทครับ
สำมวนสาวน้อยตัวนี้ไหม
<laughs> ครับได้2 ตัวลูกเมียพร้อมครับ
45,000 บาท
ครับผม
ลูกแรก ลูก KF31
ครับ
เพศเมียครับ
แม่ก็เชื่องดีครับ
เลี้ยงอีก รัง4 เดือนครับพี่น้อง 4-5 เดือนนี่ ขายตัวลูกก็ได้แล้วราคาเนาะ
ได้เมียฟรีเลยครับอีก 4-5 เดือนครับ
ได้เมียฟรีครับไปทับเอาครับบัดนี้
ถ้าบ่ไม่อีกครับ
โอ้ น่าสนนะครับเด้อนี่ แสนรักฟาร์มครับเอาพี่น้อง จำซื้อไว้เนาะพี่น้องเนาะ เปิดโต๊ะครั้งแรกบนช่อง YouTube อนันต์ออนทัวร์ครับนี่ครับ มื้อนี้มีทั้งหมดอยู่
อยู่4โคมกับ2แม่สาวครับพี่
ครับ เดินทางมาช่วงสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังบอกกับพี่น้องให้อีกบ่ครับ
ก็ฝากคอกน้อยๆฟาร์มใหม่น้ำนี่เด้อครับพี่กับฟาร์มใหม่ดอกครับจะเพิ่งมาลง YouTube ขายครับผมครับครับห้อยตั้มครับห้อยตั้มร้อยเอ็ด
หอยต่ำ
แสนหลักฟาร์มครับ
อ่ะ
เบอร์โทรติดต่อ 0804210773 ครับพี่นั่น
เบอร์เดียวทั้งไล่ทั้งเบอร์
ทั้งไลน์ทั้งเบอร์เลยครับกับ Facebook กับ เฉลิมวุฒิเผ่าแสนเมืองครับพี่
ครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปนะพี่น้องครับคลิปนี้ผมอนันต์ทั่ว แสนหลักฟาร์มหอยต่ำสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ